สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมนัดกับ น้าแอดครับ น้าแอดที่ไม่ใช่แอดคาราบาวนะครับ <laughs> หรือที่เราเรียกกันว่าพี่ปู่กันนะครับผม วันนี้นัดน้าเข้ามาเปลี่ยนหัวเทียนครับผม หัวเทียนบอด ก็ต้องเปลี่ยนหัวเทียนครับผม นี่วันนี้เราเปลี่ยนเป็นตัวนี้ อีเรเดียมแบบดีๆเลยนะครับ พี่เขาจัดการมาให้ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการ ตอนนี้กำลังเริ่มรื้อเริ่มถอดแล้วครับผม นี่ เปลี่ยนหัวเทียนกัน ดูขั้นตอน ตอนนี้เครื่องมันยังรถเพิ่งวิ่งมานะครับ เครื่องมันยังร้อนอยู่ ก็เลยกำลังเริ่มทยอยถอดกันอยู่นะครับ นี่ เปลี่ยนที่ไหนก็ได้ครับ ยินดีให้บริการทุกที่ Delivery ครับผม บริการทุกระดับประทับใจ <laughs> นะแอดที่ไม่ใช่แอดคาราบาวนะครับ แอดคาราโบ <laughs>
วัดคาราบัว
เดี๋ยวพี่เขากำลังถอดอยู่นะครับ ท่านใดสนใจจะเปลี่ยนหัวทงหัวเทียน เปลี่ยนฟงเปลี่ยนไฟ
นี่วิ่งไปกี่กิโลแล้วครับ
ของผมวิ่งไปแสนต้นๆครับ
มาดูสภาพหัวเทียน
ดูสภาพหัวเทียนนะครับ ว่าทำไมถึงต้องเปลี่ยน
มันสะดุด มันจะมีอาการกระตุกสะดุดตามระยะโดยทั่วไปหัวเทียนของศูนย์จะ เปลี่ยนถ่ายเปลี่ยนทุกๆ 30,000 กิโลแต่หัวเทียนดูสภาพเลยครับหัวเทียน
ดูครับ
นะครับ
ทำไมถึงต้องเปลี่ยน
ทำไมถึงต้องเปลี่ยนและอาการทำไมถึงต้องกระตุก นะครับดูหัวเทียนใหม่
เนี่ยหัวเทียนอันนี้
อันนี้เป็นเกร
อีเรเดียมเกรดดี
ดดีเลย
ครับ แบบนี้ยี่ห้อนี้ นี่นะครับเปลี่ยน นี่เราเปลี่ยนกันอยู่นะครับผม ท่านใดสนใจก็ติดต่อทักทายพี่ปู่ได้นะครับพี่ปู่หรือน้าแอดที่ไม่ใช่แอดคาราบาวแต่เป็นแอดคาราโบ <laughs> ไฟนงไฟหน้ามีปัญหาหัวทงหัวเทียนมีปัญหาติดต่อได้เลยนะครับผม ครับ